อ้าวมีปัญหาอะไรอีก
คำว่าปรุงแต่งคำนี้เออคือคำว่าสังขารในขันธ์ห้าหรือเปล่าครับ ขันธ์ห้าอันนี้ถ้าหากว่ามันเป็นธรรมชาติของมันแล้วเนี่ยมันไม่มันไม่ทุกข์หรือไม่สุขแต่มันถ้าว่าเห็นเห็นตามความเป็นจริงในขันธ์ห้า อ่ามันก็ ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมฮะแต่ถ้าหากว่าเป็นไปด้วย กิเลสตัณหาหรืออวิชชาก็จะเป็นทุกข์
เฟือจนไม่รู้ว่าถามว่าอย่างไรเอาตั้งคำถามใหม่ ให้มันชัดลงไปว่าถามว่าอย่างไร
ธรรมชาติโดยแท้ของขันธ์ห้าถ้าหากว่า อ่ามันเป็นอย่างนั้นโดยที่เรา ไม่ต้องมีอวิชชาเนี่ยฮะคือไม่มีอวิชชามันมันสภาพของขันธ์ห้ามันปรากฏอยู่แล้ว ถ้าหากเรารู้สภาพอ่าของขันธ์ห้า ที่มันมาตาม ทั้งห้าขันธ์นี่นะฮะ ตามความเป็นจริงเนี่ยมันมันจะไม่เป็นทุกข์ใช่ไหมฮะเพราะว่าในบทสวดมนต์บอกว่าขันธ์ห้ามันเป็นทุกข์
นี่ก็คือไม่เข้าใจคำว่าขันธ์ห้า นั่นอีกอย่างหนึ่ง และไม่เข้าใจ ในเรื่องของความทุกข์เกี่ยวกับขันธ์ห้า คือว่าขันธ์ห้าจะเป็นทุกข์ต่อเมื่อมีความยึดมั่นหรือถูกยึดมั่นโดยอุปาทาน ขันธ์ห้านั่นก็จะเป็นทุกข์ มีชื่อแปลออกไปว่าเป็นอุปาทานขันธ์ ห้า อุปาทานขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์ ถ้าขันธ์ขันธ์ล้วนๆไม่มีการยึดถือ นี่ไม่ทุกข์ไม่ทุกข์แน่ แต่โดยโดยเหตุที่ตามปกติแล้วมันเป็นการยึดถือไปทั้งนั้น หรือหรือหรือโดยมากทีเดียว เพราะฉะนั้นมัน จึงพูดกันสั้นๆว่าขันธ์ห้าเป็นทุกข์ก็มี แม้ในพระพุทธภาษิตเองบางทีก็ใช้คำว่าขันธ์ เป็นทุกข์นี่ก็มี แต่ขอให้เข้าใจไว้ว่าในคำพูดว่าขันธ์นั่นน่ะมันมีหมายถึงมีความหมายเล็งถึงอุปาทานขันธ์ ขันธ์ทั้งห้าเป็นทุกข์ ก็ต่อเมื่อมี ความยึดมั่นโดยอุปาทานในขันธ์นั้น บางทีภาษาบาลีตรงนั้นมันเป็นคำกาบกลอน ที่เรียกว่าคาถาหรือคำฉัน เขาเว้นบางคำ เว้นคำบางคำเสียทำให้เข้าใจผิดก็มี เช่นว่าขันธ์เป็นทุกข์ ไม่ได้ไม่ได้ใช้คำว่าอุปาทานเข้าไปด้วยอย่างนี้ก็มี ผมก็เคยพบแล้วก็เคยชงน แต่เมื่อสังเกตดูโดยทั่วๆไปแล้วก็เห็นว่ามัน เข้าใจกันได้ ถ้าได้ศึกษามาพอสมควรแล้วจะเข้าใจกันได้ ว่าขันธ์ที่ เป็นทุกข์ในความหมายว่าเจ็บปวดทนยากนี่คืออุปาทานขันธ์ทั้งนั้น ทีนี้มันมีอีกกรณีหนึ่งถ้าท่านเล็งถึงความทุกข์ที่สักว่า ดูแล้วมันน่าเกลียด โดยบทว่าสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์อย่างนี้ ขันธ์ชนิดไหนก็เป็นทุกข์ ขันธ์ห้าล้วนๆไม่มีอุปาทานก็เป็นทุกข์คือดูน่าเกลียด ขันธ์ที่มีอุปาทานเป็นอุปาทานขันธ์ก็ยิ่งดูน่าเกลียดคือยิ่งเป็นทุกข์ ใช้คำว่าขันธ์นี่ มันใช้ความหมายกว้างจนถึงกับว่ามัน เป็นรูปขันธ์ ได้ แม้ที่มันอยู่นอกตัวเรา ทางก้อนหินนี่ถ้าเรามองไปเป็น สิ่งสิ่งหนึ่งเป็นอารมณ์สิ่งหนึ่งของจิตแล้วมันก็เป็น รูปขันธ์ได้ ไม่มีความหมายเป็นทุกข์ว่ามันเจ็บปวดอะไรแต่มีความหมายเป็นทุกข์ว่ามันดูแล้วมันน่าเกลียด คือความที่มันไม่เที่ยงเปลี่ยนอยู่เรื่อย คำว่าทุกข์นี่เลยมีอยู่สองความหมาย ทุกข์โดยเหตุว่าสักว่าไม่เที่ยงแล้วก็เรียกว่าเป็นทุกข์คือดูน่าเกลียด และทุกข์เพราะไปยึดมั่นเข้าโดยความเป็นตนเป็นของตนแล้วหนักแล้วเป็นทุกข์นี่ก็ เฉพาะที่ยึดมั่นเท่านั้นจึงจะเป็นทุกข์ คือทนทรมานและเจ็บปวด เราไม่ค่อยจะอธิบายกันให้ชัดอย่างนี้ทิ้งไว้อย่างกำกวม ผู้ศึกษาเล่าเรียนก็เลยชะงน เพราะมันไปปนกันยุ่ง ความทุกข์ ที่มีที่มาในสามัญลักษณะคืออนิจจังทุกขังอนัตตา ความทุกข์คำนั้นมีความหมายอย่างหนึ่งนะ แล้วให้ ความหมายของคำว่าความทุกข์ ที่ เล็งถึงอุปาทานขันธ์ ความทุกข์นี้มีความหมายอย่างหนึ่ง คือหมายถึงเจ็บปวดทนทรมานแก่ผู้นั้น ส่วนทุกข์กลางๆนั่น เพียงแต่ว่าดูแล้วมันน่าเกลียดอ่าเหมือนกับว่ามันมีความทุกข์อยู่ในนั้น เพราะมันไม่เที่ยง เพราะมันเปลี่ยนแปลง ถ้าจะพูดให้มันรวบยอดว่าสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นไม่ควรยึดถือว่าตน พูดกลางๆนี้แล้วมันกินความหมด ไม่ว่าขันธ์ชนิดไหน ไม่ว่าจะเป็นขันธ์ล้วนๆหรือว่าเป็นขันธ์ที่ถูกยึดมั่นด้วยอุปาทาน มันไม่เที่ยงเมื่อไม่เที่ยงก็เป็นทุกข์เมื่อไม่เที่ยงแหละเป็นทุกข์ก็คือเป็นอนัตตา นี่คือหลักธรรมะที่จะต้องพิจารณากันใหม่สอนกันเสียใหม่ให้ชัดเจน จะให้กำกวมเหมือนที่กำลังสอนสอนกันอยู่มันไม่ มันไม่ชัดเจน